ลตอบแทนมากกว่าเนี่ยครับนี่คือสิ่งที่เขาพยายามชี้ว่าผลตอบแทนมันดีนะแล้วก็ไปชักชวนคนมาร่วมลงทุนด้วย
ลักษณะพฤติกรรมของพวกต้มตุ๋นพวกแชร์ต่างๆมีเหมือนกัน
ครับ คล้ายๆกันครับแผนพฤติกรรมคล้ายคลึง
คือถ้าเกิดหยุดชะงักการลงทุนปุ๊บการปันผลจะไม่จ่ายเลยจะไม่ได้แล้ว
ครับจะไม่จ่ายเพราะฉะนั้นจะสังเกตได้อย่างหนึ่งก็อยากฝากไปยังท่าน
ท่านผู้ชมทางบ้านครับ
ผู้ชมนะครับว่าถ้าสมมติเวลาที่เราตัดสินใจจะลงทุนแล้วเราเข้าไปเนี่ยเขาบอกว่าบริษัทเราไม่เน้นการขายสินค้า
ครับ
เน้นการหาสมาชิกเข้ามาลงทุนตรงนี้ท่านให้ระวังให้ดีต้องคิดให้หนักเลย
ต้องตั้งข้อสังเกตให้ดี
นะครับเพราะถ้าเป็นบริษัทที่ขายตรงถูกต้องเนี่ยก็จะมุ่งเน้นเรื่องของการขายสินค้าเป็นหลักถูกไหมครับขายสินค้าได้มากรายได้จากการขายสินค้าถึงจะเอามาเป็นตัวคำนวณผลตอบแทน
ขายสินค้าครับ ครับ ครับ
นี่คือการขายสินค้าที่ถูกต้อง
ครับ
แต่เมื่อใดก็แล้วแต่ที่บอกว่าไม่เน้นขายสินค้าเน้นการหาสมาชิกเข้ามาหาสมาชิกได้มากจ่ายผลตอบแทนมาก
ต้มทั้งนั้นเลย
นั่นสันนิษฐานไว้ก่อนสันนิษฐานไว้นะครับ
ต้มตุ๋น โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนไทยท่านปิยวัฒน์ฮะคนไทยเนี่ยคนที่โลภเนี่ย
ครับ ครับ
คนที่โลภมากเนี่ยโลภอ่ะคนโลภเนี่ยเป็นเหยื่อง่ายใช่ไหมแบบนี้
ครับ ใช่ครับใช่ครับแล้วที่สำคัญมันเหมือนกับเป็นปัญหาสังคมนะครับเท่าที่จากประสบการณ์ที่ทำเนี่ย
ครับ ครับ
เขาจะไปชวนใครครับไปชวนญาติพี่น้องเพื่อนพ้องตัวเองแล้วพอมันเกิดความเสียหายขึ้นมันก็เป็นปัญหาสังคม
โอ้ ใช่ครับ
เช่นภรรยาเอาเงินไปลงทุนไม่ได้บอกสามีพอรู้ว่าเสียหายก็ทะเลาะกันปัญหา
ครับ ครับ
ในครอบครัวมันตามมาเยอะเลยครับเป็นความเป็นหนี้เป็นสินบางคนมีเงินก็ไม่เป็นไรแต่บางคนไม่มีไปกู้มาลงทุนนี้สิครับ
ตามมาแตกแยก อ๋อ ท่านวิวัฒน์ครับผมอยากจะรู้นิดหนึ่งพวกคนต้มตุ๋นเหล่านี้ศาลลงโทษหนักไหมครับ
ครับ โดยทั่วไปแล้วผมยกตัวอย่างอย่างแชร์ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยศาลมีผู้เสียหาย
ครับ
1,054 คนนะครับ
โอ้โหเยอะนะครับน่ะ
โทษตามกฎหมายในจำคุก5ปีถึง10ปีปรับ 500,000 ถึง1ล้านบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ครับ
แล้วก็ถ้าหากมีการฝ่าฝืนก็จะปรับวันละ 10,000 บาท โดยทั่วไปแล้วศาลจะลงคือการหลอกลวง 1คนก็ถือเป็น1กรรม
อ๋อ จะจำ เป็นหลักกรรมต่างวาระอ๋อ
ต่างกรรมต่างวาระเพราะฉะนั้น 1,054 คนก็คือ 1,054 กรรม
มีไหมครับที่ศาลท่าน
ศาลจะลงประมาณโดยทั่วไปนะครับกรรมละ5ปี
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้น 1,054 คนจำเลยแต่ละคนก็โดนจำคุกไปมากกว่า 5,000ปี
ตลอดชีวิต
5,000 มากกว่า
ก็
5,000 ปีครับ
ห้ากับปัน
แต่ว่าด้วยกฎหมายเนี่ยการเรียงกระทงลงโทษถ้าโทษจำคุกไม่เกิน10ปีเนี่ย
กฎหมาย 25 ปี ครับ
นับเรียงกระทงลงโทษได้สูงสุดแค่20ปี
อ๋อครับ
ครับเพราะฉะนั้นจำเลยแต่ละคนก็จะถูกศาลพิพากษาลงโทษจำคุกเพียง20ปีเท่านั้นเอง
ส่วนใหญ่จะจำคุก
จำคุก20ปีแล้วก็ปรับด้วยครับปรับก็สูงเพราะปรับ 500,000 ถึง1ล้านนะครับ
โอเค ปรับก็สูงด้วย
แล้วเราก็จะมีคำขอให้พนักงานอัยการเนี่ยท่านก็จะยื่นคำร้องต่อศาลเวลายื่นฟ้อง
อ๋อครับ
ให้ศาลมีคำพิพากษาชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้กับผู้เสียหายตามจำนวน ความเสียหายที่เกิดขึ้นจริงด้วยครับ
อ๋อตามจำนวนที่เสียหายไป
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็ศาลก็จะพิพากษาให้ตามนั้น
อ๋อ
ครับ
นิดหนึ่งท่านปิยวัฒน์อยากจะให้ท่านเนี่ยเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องแชร์ลอตเตอรี่
ครับ
เป็นมาอย่างไรและเสียหายเยอะไหมรู้สึกว่าเยอะ
ครับผมครับ
เกิดที่ไหนครับเริ่มต้น
แชร์ลอตเตอรี่เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดก็จะมีเกิดขึ้นตั้งแต่ประมาณปี52ก็มีแล้วนะครับคนที่ไปหลอกลวงแผนประทุษกรรมใน2หรือ3คดีไม่ได้แตกต่างกันนะครับอาจารย์ครับ
อ๋อ ครับ
ก็คือมักจะไปหลอกว่าตัวเองเนี่ยมีโควต้าสลากกินแบ่งรัฐบาล หรือไม่ก็รู้จักกับพนักงานสำนักงานสลาก
อ๋อ
ที่ได้โควต้ามา
ครับ
นะครับแล้วก็ไปบอกว่า ถ้าลงทุนในการซื้อสลากเนี่ยบางทีก็จะจำกัดอยู่50 เล่มนะแล้วก็จ่ายผลตอบแทนเนี่ยเดือนละ2 ครั้งเดือนหนึ่งเล่มหนึ่งก็จ่ายเดือนละ135เล่มหนึ่งก็จะตกประมาณ 3,000 กว่าบาท
อ๋อครับ
นะครับจ่ายผลตอบแทน2 ครั้งก็คือ135 2 งวดก็270 บาท
อืม
คนก็หลงเชื่อครับไปเอาเงินไปลงทุนกันเยอะ แล้วก็มีคดีที่2เนี่ยปรากฏว่ามีพนักงานเข้าไปรู้เห็นเกี่ยวข้องด้วยคดีที่2เนี่ยศาลพิพากษาลงโทษจำคุกไปคนละ 1,410 ปี
คนหนึ่งนะ
เพราะว่าผู้เสียหาย100 กว่าคน
อ๋อ
นะครับก็
ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่เนี่ยครับอันนี้เป็นลอตเตอรี่ที่เกิดขึ้นโดยการทำของบุคคลแล้วก็ร่วมมือกับพนักงาน แต่ที่เป็นอภิมหากาพย์
อ๋อ ครับ
นะครับในเรื่องของแชร์ลูกโซ่หรือแชร์ลอตเตอรี่เนี่ยก็คือเกิดขึ้นเมื่อปี 2554 ก็ปรากฏว่ามีอดีตนักการเมืองคนหนึ่งเนี่ยไป
54นะฮะ อ่า
ชักชวนสหกรณ์ออมทรัพย์ครู
ครับ
ทั่วประเทศเลย
ฮะ
นะครับบอกว่าเขาเนี่ยได้โควต้างวดละประมาณ 20,000 เล่ม
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าสหกรณ์ใดสนใจเนี่ย ก็จะต้องเอาเงินไปจองซื้อสลากล่วงหน้า ตอนนี้โดยทั่วไปแล้วหมื่นเล่มเนี่ยนะครับ48
อืม
งวดเนี่ยเงินที่สหกรณ์แต่ละแห่งจะเอาไปจองซื้อสลากเนี่ยก็ประมาณ363ล้าน8แสนหรือมากกว่านั้น
แต่ละงวด
แต่ไม่อันนี้เป็นเงินจองซื้อล่วงหน้าเหมือนเงินค่าในหน้าก็คือต้องเอาไปจองก่อนนะครับ
จองซื้อล่วงหน้าโอ้ 300 กว่าล้าน ต้องเอาเงินก่อน
ต้องเอาเงินก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ปรากฏว่า มาดูข้อกฎหมายกันจริงๆแล้วสหกรณ์ออมทรัพย์เนี่ย การจัดหาสลากมาจำหน่ายให้กับสมาชิกเนี่ยมันทำไม่ได้นะครับตามกฎหมาย
ครับครับ
เพราะว่าหนึ่งไม่ใช่กิจการร่วมกันแล้วก็มีวัตถุประสงค์เรื่องของการแสวงหากำไรมาแบ่งปันกัน
อ๋อครับ
นะครับที่สำคัญขัดต่อวัตถุประสงค์ ของการจัดตั้งสหกรณ์ตามกฎหมาย
อ๋อ
แต่ กรรมการต่างๆหลายๆสหกรณ์ก็พยายามที่จะทำเช่น ใช้มติที่ประชุมของสมาชิกเห็นชอบ
ครับ
ให้ทำบ้างหรือใช้มติคณะกรรมการดำเนินการเองมีการไปแก้ไขข้อบังคับให้สามารถทำเรื่องของลอตเตอรี่ได้
อ๋อครับ
เนี่ยครับจึงเป็นที่มาของการที่นำเงินไปจองซื้อสลากแล้วเท่านั้นยังไม่พอนะครับแต่ละงวดเนี่ย ก็จะต้องโอนเงินไปเป็นก่อนวันออกสลากก็คือโอนไป72ล้าน8แสน
อืม
นะครับแล้วหลัง วันออกสลากก็จะมีเงินจ่ายเป็นผลตอบแทนเข้ามา
อ๋อ
นี่จะเป็นลักษณะของการปฏิบัติตอนนี้มันก็จะมี ผมขออนุญาตสรุปสั้นๆแบ่งเป็น2พื้นที่ในเมืองเลยเนี่ย
ครับ
มันจะมีการจ่ายสลากจริงแต่ว่าสลากนี่ไม่เพียงพอ
อ๋อ
เพราะว่าในเมืองเลยเนี่ยมีสัญญาทำสลากทั้งหมดเนี่ย48,000 เล่ม
ครับ
แต่ว่าในทางสืบสวนเราเนี่ยมีแค่ 20,000 กว่าเล่มเพราะฉะนั้นก็ใช้วิธีการเวียน
อ๋อ ครับ
ส่วนนอกเมืองเลยเนี่ยไม่มีสลาก
ไม่มีเลย
เพราะว่าเมื่อทำสัญญา ขายแล้วเนี่ยก็ทำสัญญาซื้อคืน
ครับ อืม
แล้วก็จ่ายเป็นเพียงส่วนต่างให้ฉบับละบาท50เพราะฉะนั้นหมื่นเล่มก็คือเดือนละ1.5 ล้าน
ครับ
เป็นผลตอบแทน ตอนนี้ ทั้งที่รู้ว่ามันทำไม่ได้ทำไมถึงทำ
ทำไม่ได้ นั่นแหละพวกอยากรวย
มันก็มีผลประโยชน์แอบแฝงอยู่จากเงินจองซื้อสลากที่เป็นร้อยๆล้านเนี่ยครับจากการสืบสวนรวบรวมหลักฐานเราก็พบว่ามันมีเงินเนี่ยเข้ามาในส่วนของกรรมการ
ครับ อ๋อ อ๋อ
ในวันที่มีการเอาเงินไปวางจองซื้อสลาก
พวกกรรมการมีเงินเข้าไปด้วยโอนก็บัญชีไปเลย
ใช่ครับมีเงิน ใช่ครับมีเงินชัดเจนแล้วก็ที่สำคัญก็การทำสัญญาเนี่ยบริษัทที่เป็นคู่สัญญาไม่มีแม้หนังสือค้ำประกันของธนาคารมาวางเป็นหลักประกัน
ครับ อ๋อแล้วก็ผิดแล้วนั่นแบบนั้นครับ
ใช่ไหมครับ เอาเงินเป็นร้อยๆล้านของสมาชิกไปวางโดยที่ไม่มีอะไรค้ำประกันเลย
อ๋อนั่นอันตราย น่ากลัวครับตอนนั้นไม่ได้
ครับแล้วสุดท้ายก็เกิดความเสียหายขึ้นจริงๆ
อืม
ใช้ระยะเวลาประมาณ18 เดือนความเสียหายทั้งหมดมากกว่า 8,000 ล้าน
แล้วคนมาร้องทุกข์เยอะไหมครับคนตอนนั้น
ก็ทั้งหมด 13 สหกรณ์
ครับ
มีสัญญาเกิดขึ้น 20 สัญญานะครับคิดเป็นจำนวนสลากตามสัญญาเนี่ย 183,000 เล่ม
โอ้โห
เงินค่าจองซื้อสลากทั้งหมด 13 สหกรณ์ 20 สัญญา 7,556 ล้าน8แสน
7,000 7.5 พันล้าน
7,556 ล้าน8แสน
โอ้โหตอนนี้คดีไปถึงไหนแล้วครับ
ครับ ตอนนี้ตอนที่ผมทำเนี่ยผมฟ้องไป 87 คนแต่ว่าในคดีนี้มันก็เป็นอะไรที่ผมยังทำไม่เสร็จสำนวนก็ถูกปรับย้ายแล้วก็เอาสำนวนไปแล้วก็ไปสั่งฟ้องแค่ 14 คนกรรมการหลุดหมดแต่ณขณะนี้ก็เรียนให้กับเพื่อนสมาชิกสหกรณ์ได้ทราบว่าท่านอัยการเนี่ยมีคำสั่งฟ้องไปแล้วมากกว่า
อืม
60 คน
อ๋อ60 คนนะฮะ
นะครับมากกว่า 60 คนแล้ว
คือพอท่านปิยวัฒน์มาทำคดีเรื่องนี้ก็ถูกปรับย้ายทันที
ครับ ครับก็มี ครับ
ท่านนี่คือท่านผู้ชมครับนี่คือสังคมไทยคนดีเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ได้อยู่ทำหน้าที่พอไปทำไปขัดขาพวกโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกนักการเมืองสมัยเก่าก็ มีการเกิดการย้ายเกิดการกลั่นแกล้งเกิดการกล่าวหาอันเป็นเท็จเกิดขึ้นเดี๋ยวช่วงที่สองเราจะมาพบ กับท่านพันเอกปิยวัฒน์แล้วเราจะพูดว่ามีอดีตนักการเมืองใหญ่อยู่เบื้องหลังของแชร์ลอตเตอรี่สักครู่ครับ